สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆสาวก Toyota Corolla Altis กันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะปีใหม่ไมล์น้อยสุดๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสี่ All New Toyota Corolla Altis เบนซิน หนึ่งจุดแปด Sport ไมล์ แปดพัน โตโยต้า Corolla Altis ครับ สุดยอดรถเก๋งที่ได้รับการยอมรับว่าอึดถึกทนที่สุดแล้วนะ การันตีด้วยยอดขายสูงสุดทั่วโลกตลอดกาลยาวนานหลายปีนะครับ วันนี้ปีใหม่ไมล์ก็น้อยนะฮะกับคันนี้เลย สองพันยี่สิบสี่ All New Toyota Corolla Altis เบนซินล้วน หนึ่งจุดแปด Sport ไมล์ แปดพัน สำหรับใครที่ไม่อยากได้ไฮบริดนะฮะ ยังอยากได้รถเบนซินน้ำมันล้วนตัวนี้เลยฮะ ตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ ตัวนี้ปีผลิต สองพันยี่สิบสาม ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเจ้าของท่านแรกออกรถหน้าโชว์รูม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เลยฮะ และที่สำคัญวันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะฮะ พอเป็นตัว Minor Change ปีโมเดล ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย รุ่น จี อาร์ Sport ที่เป็นเบนซินล้วนเขาไม่มีจำหน่ายแล้วนะฮะก็จะมีแต่เหลือเฉพาะไฮบริดที่เป็น จี อาร์ Sport เพราะฉะนั้นตัวเบนซินตัวนี้จะขึ้นมาเป็นตัวท็อปแทนนะกับ หนึ่งจุดแปด Sport นะอ่ะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดพัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ราคาออกห้างป้ายแดง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทด้วยนะฮะ เรียกว่าราคานี้เฉียดล้านเลย แล้ววันนี้บอกเลยคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงกับไมล์ แปดพัน มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้าหล่อขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ด้านล่างนี่จะเป็นสีดำเงาลายกริดสวยมากนะครับ สวยมากเลยนะฮะ ตรงกลางเป็นเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็คาดกลางด้วยโครเมียมยาวๆแบบปีกนกเลย ซ้ายขวาสวยมาก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟใสปิ๊ง มีไฟตัดหมอกให้ มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสเลยนะฮะ ปิ๊งปิ๊งเลยนี่ ไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมสวยๆเลยนะฮะ อ่ะสีสันนะครับ มาด้วยสีขาวมุกนะฮะ ฝาโปร่งออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายระยิบระยับ สวยเนียนทุกกระเบียดนิ้ว ผิวเดิมโรงงานนะฮะเคาะไปยังบางยังใส ไปตามนี้เลยกันชนก็เดิมโรงงานหมดนะสภาพสวยมากเนียนเลยนะออกแดดเงางามระยิบระยับมีรอยนิดเดียวครับด้านล่างนิดนึง นะนิดเดียวเดี๋ยวแต้มเอาแล้วกันนะฮะเพราะนิดเดียวจริงๆแต่ทาแต้มแต้มเอาเพราะว่าที่เหลือสีสวยมากนะครับอ่ะแถบขวาสีก็สวยเช่นกัน นะแถบนี้สวยมากเลย นะดูแล้วผิวเดิมหมดเลยทุกชิ้นนะฮะไมล์แปดพันเท่านั้นเองสวยเนียนกริบเลยเคาะไป บางเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะฮะมือจับโครเมียมนะมี Smart Entry ให้ในตัวนะฮะเจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันศาสตร์มาแล้วเรียบร้อยกระจกข้างสีสันสวยๆเนียนๆเลยพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะหลังคาก็สวยเนียนสีเดิมโรงงานเช่นกันนะฮะออกแดดเงางามระยิบระยับเคาะไปผิวบางสวยใสเลยดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังแล้วตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้ล้อแม็กลายใหม่เลยหน้าเงาร่องสีเทาแม็กสวยเนียนกริบไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะฮะส่วนยางจะเป็นมิชลินเป็นยางเดิมติดรถมาจากโรงงานมิชลินเบอร์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะปียางยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบสามใช่อ่าผลิตยี่สิบสามออกรถยี่สิบสี่ยางสวยมากฮะไมล์แค่ แปดพัน ดอกเต็มๆลึกๆใช้กันยาวๆฮะสามปีได้แน่นอนอ่าล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็เนียนเช่นกันฮะสวยเนียนใสทุกกระเบียดนิ้วยางเดิมติดรถมาจากโรงงานปลายปียี่สิบสามนะครับโอ้โหดอกเต็มๆดอกลึกๆนิ่มๆใช้กันยาวๆครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเหนียวมาก ผมน่าจะดึงเป็นคนแรกเลยเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกรีบเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรอ่ะเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาอึ๊บเหนียวอีกแล้ว เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรเสาหน้าขวาขอบยางเหนียวอีกแล้วอึ๊บเม็ดอาร์ค อุ้ยเม็ดอาร์ค โอ้ยเหนียว <laughs> แหวกนิดเดียวพอนะรถยังใหม่มากเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดเลยนะฮะคันนี้มาแบบเรียบๆผมว่าอัลติสนี่ไม่ต้องแต่งก็ดูสวยอยู่แล้วนะฮะดูหล่ออยู่แล้วไฟท้ายขวาซ้ายสวยเลย minor change เรียบร้อยฝากระโปรงท้ายสีสันสวยมากครับเนียนกริบเลยนะฮะไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนเนียนเช่นกันฮะด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยสองจุดนะกันชนหลังฝาท้ายหลังเนียนหมดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางสวยเลยฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมท แบบนี้นะ เปิดมาแล้วตะเข็บเดิมแห้งเลยเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมโรงงานของโตโยต้า ฝาโปรงท้ายน็อตเดิมไม่สะเทือน ฝาท้ายแนวซิลิโคนเดิมตรงเป๊ะนะฮะแห้งสนิทน็อตซ้ายขวาเดิมไม่ขยับไม่ถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบมุดเข้าไปด้านในแห้งเลยนะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจนผิวแห้งๆเลยห้องโดยสารยังกว้างเหมือนเดิมนะฮะเป็นเก๋งที่จุสัมภาระได้เยอะเจ้าของเดิมแถมถาดรองมาด้วยขอบคุณมาก พรมด้านล่างสวยเนียนกริบเลยนะฮะเนียนกริบนะ มีล้อไหลไหมเดี๋ยวดูพร้อมกันยังมีให้แม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อยังมีให้ครบครันนะฮะล้ออะไหล่ยังมีให้เหมือนเดิมนะฮะเป็นล้อกระทะแบบนี้ ด้านหลังเดิมหมดนะครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไรทั้งนั้นแถบซ้ายนะฮะ แถบนี้ก็สวยเช่นกันนะฮะแถบนี้สวยเนียนเลยสรุปแล้วมีแค่อ๋อมีนิดนึงนะฮะแต่ดูแล้วไม่น่าทำนิดเดียวสะเก็ดตรงนี้นิดเดียวเองขออนุญาตแต้มสีเอาแล้วกันนะฮะเสียดายเพราะว่าถ้าทำมานี่เพี้ยนแน่ๆขาวมุกนี่ทำยากนะเพราะฉะนั้นมีนิดเดียวแต้มสีเอาที่เหลือสวยสวยไปตามนี้เลยผิวผิวบางเดิมใสโรงงานนะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวมือจับ Smart Entry สองฝั่งเจ้าของเดิมแถมฟิล์มกันสาดมาเรียบร้อยล้อหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีถลอกอะไรเลยยางพร้อมตัวรถมิชลิน Primacy โฟร์ดอกสวยดอกเต็มใช้กันยาวๆล้อหน้าซ้ายก็สวยครับแม็กเรียกว่าสวยกริบเลยทั้งสี่ล้อยางมิชลินนะฮะดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้กันยาวๆครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเหนียวอีกแล้วนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ห้าเสากลางซ้ายแหวกเบาๆพอเม็ดอาร์คอึบสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะฮะแห้งสนิทสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่าผลิตและประกอบประเทศไทยผลิตพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รหัสเครื่อง สอง แซด อาร์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แอล ลงท้ายด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหกสามสามแปด นะฮะห้าเสาสุดท้ายหน้าซ้ายเหนียวอีกแล้วดึงยากเหลือเกิน เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกด้านในแห้งสนิทเดิมหมดนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรทั้งนั้นภาษีต่อแล้วจ้าหมดกุมภาปีหน้าหกเก้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็นเบนซินล้วน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะฮะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า และประหยัดถึง สิบเจ็ด โลลิตรเลยนะไมล์แท้ แปดพัน โล อ่ะซอกในก็เดิมหมดแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยๆเลยเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มขวาเดิมซับในแห้งสนิทเลยคาน หนึ่ง อาร์ คมๆรูกลมคมกริบชัดซีนะด้านล่างเม็ดอาร์คสวยๆรูกลมคมกริบคานหน้านะฮะมีพลาสติกบางดูคานข้างเอาว่าน็อตเดิมไม่สะเทือนน็อตซ้ายน็อตขวาคานซ้ายคานขวาน็อตเดิมหมดไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยอันนี้เกินแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ก่อนออกรถคานซ้ายรูกลมคมกริบแก้มซ้ายแห้งสนิทเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบมีเบรก เอ บี เอส ด้วยซอกในน็อตเดิมไม่ขยับฝาโปร่งน็อตไม่ถอดไม่เคยถอดไม่ขยับด้านใต้แห้งฝาแท้สลักโตโยต้าสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปร่งไม่ถอดไม่ขยับเลยสุดยอดไปดูข้างในกันเลยครับไปได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เบาะที่เห็นนี้คือหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นสีดำได้สีเทาสวยมาก เนียนกริบเลยโอ้โหสภาพน้องๆป้ายแดงครับเบาะไม่สะเทือนกับไมล์แค่ แปดพัน โล แผงประตูยิ่งสวยเลยเนียนกริบเลยทุกกระเบียดนิ้วเป๊ะๆเลยฟิล์มรอบคันอะไรไม่รู้แต่ก็สวยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงประตูใสเบาะเนียนกริบสวยใสไร้ริ้วรอยสภาพเนียนกริบเหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมเมื่อวานสวยมากหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทมีให้เรียบร้อยตรงกลางเป็นที่วางแขนกับร่องวางแก้วน้ำโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฮะ ด้านหลังมีแอร์หลังให้ด้วยนะแล้วก็มี ยู เอส บี มาให้ อีกสองรูเฮ้ยเป็น Type C ด้วยโอ้เยี่ยมเลยสุดยอดเลยมาลองนั่งกันเลยฮะตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมโอ้เหลือเลยเข่าไม่ติดนะครับนี่ถอยเบาะสุดแล้วนะฮะ นั่งสบายมากนะครับองศาการเอนใช้ได้เลย นะฮะที่วางแขนให้มาใหญ่นั่งสบาย เพดานก็โอเคตามมาตรฐานรถเก๋งซีดานก็โอเคถือว่านั่งดีนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังนั่งสบายตัวเบาะสวยมาก นะครับเป็นหนังเนื้อเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็แผงประตูสวยหมดนะครับฟิล์มเจอแล้ว สาม เอ็ม สภาพสวยมากนะครับแผงประตูหน้าซ้ายครับสวยใสเนียนกริบกริบฟิล์ม สาม เอ็ม สวยๆเลยเบาะเป็นไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัวนะฮะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือสภาพเบาะสวยมากครับเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเนียนกริบเลยลองขับกันดีกว่ารุ่นนี้ก็กุญแจเหมือนเดิมเป็น Immobilizer หน้าตายังเหมือนเดิมกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยสุดๆเลย แปดพัน โลโอ้โหน้อยจริงๆนี่นี่นะ แปดพัน สองร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะ เปิดแอร์กันก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับนะฮะ มีแอร์ออโต้ด้วย ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะ มีไลฟ้าหน้าหลังมีครบเลย ปรับทิศทางก็เป็นดิจิตอลนะฮะ ได้ สอง ทิศทางนะครับ โอ้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำ นะฮะ แล้วก็บางส่วนนุ่มๆ แบบ soft touch ตรงเนี้ยนุ่มๆนะครับ ถุงลมนิรภัยด้านหน้าสี่ใบนะครับ ที่เบาะ มีไหมอีกสองเหรอ เป็นหก ด้านหลังอีกสองถุงลมแปดลูกนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะฮะ หน้าจอครับ นี่เป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะ จะเป็นแบบตั้งแบบนี้เลย จอแท้เดิมจากโรงงานของ Toyota สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยคิดดู มี ยู เอส บี ด้วยนี่นะ ยู เอส บี มี Type C ด้วยนะฮะ โอ้เยี่ยมเลย แล้วก็ตัวนี้ Minor Change และหน้าจอรู้สึกสดใสภาพคมชัดกว่าเดิมเยอะเลยนะ ก็เป็น Android เหมือนเดิม มี Android Auto ด้วย Apple CarPlay Bluetooth วี อาร์ ยู เอส บี โทรส่งโทรศัพท์ นะเบราว์เซอร์ Miracast อินเทอร์เน็ต iPod อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะ มีกล้องหลังให้เนี่ยโอ้ จอชัดมากเลยอะ จอคมกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้จอรุ่นใหม่ๆนี่พิกเซลก็สูงมากละเอียดมากเลยนะฮะ นี่แล้วกลางค่ำกลางคืนเชื่อว่าชัดแน่นอน ปรับลายเส้นได้ด้วย นี่เท่มากนะอ่ะแล้วก็มีกล้องแยก มุมมองซ้ายขวาอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะถัดมาด้านล่างนะฮะ รุ่นนี้ก็เรียบๆนะ ไม่มีแท่นชาร์จไร้สายอะไรนะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นที่วางของทั่วไปนะ มีโหมดการขับขี่แบบ sport mode ระบบควบคุมการทรงตัวเนาะเกียร์เป็น ซี วี ที เจ็ด speed อันนี้เหมือนเดิม คอนโซลเกียร์หัวเกียร์คันเกียร์สวยเนียนเลย กริบกริบเลยนะฮะ มี manual mode ด้วย แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อันนี้เหมือนเดิมเนาะที่วางแก้วน้ำตรงกลางสองนะฮะ ที่เท้าแขนนะครับ หนังนุ่มๆ สีเทาเข้ม เลื่อนได้ไหม ไม่ได้ เลื่อนไม่ได้ อ้าว ด้านในมี Type C ให้มาเยอะมากนะ Power Outlet ก็ยังมี อ่ามี Cruise Control แล้วก็มีตัวช่วยเตือนก่อนการชน มีเราช่วยเตือนออกนอกเลนนะพวงมาลัย multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์มีครบ โลโก้สวยมาก วัสดุต่างๆ เนียนกริบเลย เนื้อพวงมาลัยสวยมาก ปรับได้สี่ทาง ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบเลยนะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน เป็นออโต้หนึ่งบานคนขับ นะฮะ ออโต้สี่บาน ขอโทษขอโทษขอโทษออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะ เยี่ยมไปเลยได้ออโต้ครบเลยสี่บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้าแบบออโต้ด้วยมี blind spot sensor ด้วยนะฮะ ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำมาพร้อมไฟหน้าแบบออโต้ด้วย สุดยอด กระจกหลังตัดแสงสะท้อนโดยการโย มีกล้องบันทึกหน้าของ Toyota แถมมาให้ในตัวนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทาขวามีกระจก ซ้ายมีกระจก ด้านบนด้านหน้ามีไฟให้คู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวงอันนี้เหมือนเดิมเพดานครับสีเทาสวยมากเนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วไม่มีเจิมไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยอะไรเลยสวยมากเจ้าของเดิมทำอะไรไปกับไมล์ แปดพัน นี่รู้สึกเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยนะ จะถึงกำหนดครั้งต่อไปไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน แสดงว่าเขาเข้ามาตอน แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โล ขยับไปประมาณร้อยโล หนึ่งร้อยยี่สิบโลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเช็คโตโยต้าให้นะถ้าคันนี้เขาเพิ่งทำอะไรมาเราจะไม่ต้องไปทำซ้ำแล้วพอดูแล้วเขาน่าจะเพิ่งเข้ามาเมื่อต้นปีนี้เองนะครับอ่ะ เกะซ้าย เปิดมาแล้วมีคู่มือให้ ครบเลยนะอ่ะคู่มือใช้งานทั่วไป แฟ้ม คู่มือ หน้าจอนะยังไม่แกะออกจากซองเลยคิดดู นะโอ้โหสุดยอดคู่มือจีพาดาครบทุกอย่างนะ T-Connect ครบมากี่เล่มครบหมดนะให้หมดเลยนะเอาสำเนารถคันนี้รถบ้านมือเดียวซื้อเงินสดด้วยเป็นท่านสุภาพสตรี โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะออกรถมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ สีขาวมุกนะฮะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง บี แอล ลงท้ายด้วย หนึ่งหกสามสามแปด แล้วก็เครื่อง สอง แซด อาร์ แซด หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดสองเจ็ด เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าอ่ะลองขับกันเลยครับไปเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะฮะ ก็ถือว่าสเปคค่อนข้างสูงแล้วสำหรับวิ่งทางไกลนี่เหลือเลยโอ้โหออกตัวพุ่งมากพุ่งมากแรงนี่เหลือๆเลยเบรกจึ๊กเลยนะช่วงล่างแน่นนุ่มเลยเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวนะพร้อมเส้นกะระยะพวงมาลัยใช้ง่ายมากเลยนะฮะไม่หนักเลยแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีมากๆเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลหรือใช้ความเร็วสูงๆดีมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องเดินเรียบแล้วก็เท่าที่ดูนี่เก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีกว่าตัวก่อน Minor Change ด้วยนะสัมผัสได้เลยว่า เราจะได้ยินเสียงข้างนอกน้อยลงนะครับนั่งสบายขึ้นนะครับ ออปชันให้มาก็หลายตัวที่เพิ่มมาจากตัวก่อน Minor Change เยอะมากเลยอ่ะดูวงเลี้ยวกันหน่อยนะครับ มา โอ้เหลือๆสบายช่วงล่างนุ่มด้วยแน่นเลย วงเลี้ยวแคบเลยนะฮะตีวงง่ายๆไม่ต้องโยกทีเดียวผ่านสบายๆฮ่าบอกเลยนะใครวันนี้อยากได้รถเก๋งซีดานไซส์กลางที่ค่อนข้างยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งทางใกล้ทางไกล นะฮะใช้งานหลากหลายเป็นรถแบบ basic basic สไตล์พ่อบ้านที่ดูแลง่ายๆทนไม้ทนมือเจ้าตัวนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนฮะวันนี้ไมล์แค่ แปดพัน จากเกือบล้านวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดูโอ้โหสาวก Toyota Corolla Altis วันนี้ใครเล็งรุ่นนี้อยู่ต้องวิ่งแล้วนะฮะหรือใครที่เล็งกำลังจะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลี้ยวมาทางนี้ก่อนบอกเลยประหยัดไปได้หลายแสนมากๆกับคันนี้เลย สองพั พันยี่สิบสี่ All New Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Sport ไมล์ แปดพัน ตัวนี้คือตัวท็อปของเครื่องเบนซินเลยนะฮะ ถ้าเป็นปี ยี่สิบสาม Minor Change แล้วจะเป็นตัวนี้เลย หนึ่งจุดแปด Sport ปีผลิตเนี่ย สองพันยี่สิบสาม ก็จริงนะ แต่ว่าเขาออกรถมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เลย ราคาค่าตัวออกห้างป้ายแดง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาเบาๆ ลดพิเศษเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนกับไมล์แค่ แปดพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีรับประกันเหมือนเดิมฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือใครจะใช้ warranty ของ Toyota ก็ยังเหลือเลยนะฮะ คันนี้ยังเหลือ warranty ของศูนย์ Toyota ยาวถึงมกราคม สองพันยี่สิบเจ็ด โอ้โห สบายใจหายห่วงแน่นอนนะฮะ และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Toyota เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยปีใหม่ไม่น้อยไม่อยากให้พลาดครับ คันนี้น้องๆป้ายแดงเลย แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับประส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม